โทรไปนะพร้อมยัง
พร้อมละครบอยู่
โอเค
มึงโคบยังไงเนี่ย
น็อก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 เฮ้ยซ้ายซ้ายมีซ้ายมีหมู่บ้านมีไอ้เอิร์ธยิงดิ
คนที่กู mark อะมันเจ็บแล้ว
โอ้ยทางไหนโอ้ยเห็น ไปหวานทำไมลิซ่ามันโหดแล้วกลับมาแข่งบ้านดิ
ครับดีตรงนี้หนึ่งหนึ่งกับกิ๊กดีตรงนี้ก็เป็นเกือบเหมือนกันอ้าว
โอ้
ครับ
ย อาร์ อาร์ คิว
ตอนนี้โหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น d ทู อี ทำได้ดี ดีทูอี ก็ถอดมา
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายพูดเลยว่าเฮ้ย เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
เอาระเบิดไปกิน
สวัสดีครับ
ระเบิดลั่น แม่ง
ไอ้เหี้ย
มึงต้องแบ่งเวลาเล่นนะกูวันหนึ่งเล่นนิดหน่อย
มีคนมีคนเศรษฐี
มึงต้องอย่าติด กว่าจะไอ้กลางเมืองมีนะวิ่งเคลียร์กลางเมืองได้ก่อนนะเว้ย
เจ๊เศรษฐีก่อนปะ
เคลียร์เศรษฐีดิจะไปเคลียร์
อ่างั้นมา
อ๋อ
กลางเมืองทำไมล่ะ
มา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 อยู่ไหนอะ
อยู่ นี่
ไปดิลอยไป
หนึ่ง
เฮ้ย
ออกจาก
ไปไปบ้านนี้บ้านนี้
ตามจัดลิซ่า
บ้านผมบ้านผม
หกหลังน็อก
อุ้ย
เฮ้ยหกหลังหกหลังไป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 
มีอีกตัวหนึ่งข้างล่าง
ลิซ่าตึงจัดอ่ะ
เข้าหัวเข้าหัว
ข้ามไปดิข้ามไปดิข้ามไปดิ
ล่างไหนล่างไหน
เออข้ามอยู่
ชั้นล่างอ่ะมันกระโดดออกไปด้านหลัง
หลังบ้านเลย
ได้ยินละได้ยินละ
แล้ว
มาอยู่
ไอ้บ้านกูมีคนนึง
ก่อน
มันจะละมันจะละไม่มันรับไปเลย
น็อกน็อกอีก มารับแล้ว
ปี
ไอ้เหี้ยไข่
เฮ้ยหน้าผม
อ๋อ
บ้างวะเนี่ย
ตัวหนึ่งผมรออยู่กำแพงตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
อยู่ไหน
กำแพง
เรียกกูไปแล้วสัส
สุนหมด โอ้ยกระสุนหมด
โอ้อ่อนไหลขี้รัดโอ้ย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 ไม่ช่วยด้วยรัดนะ
โอ้ ย
อยู่ไหนอยู่ไหนโทรไปนะพร้อมยัง
พร้อมละครบอยู่
โอเค
มึงโคบยังไงเนี่ย
น็อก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  อืมน็อกล่า ทั้งสองน็อกน็อกอีกหนึ่ง
พี่โก้ผมเจ็บ เข้า
ใจเย็นใจเย็น
มันปาไฟ
เฮ้ยกูเอียงหัวอะไรอ่ะ
เอาไฟไปนะ
มีอีกตัว มีปะ
มีมีมีล้มอยู่ห้องนี้ห้องนี้
Watch out!
อ๋อ ตายแล้ว
ไฟใครเนี่ยเหี้ย
ไฟกูไฟกู
ไปพี่
ไปดิ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีเน็ตแปดลูก
โอ้โหกูก็ยิงดอดยิงนั่นอยู่
มันคือบอท
ใบสั่นโคตรเบาระยะไกล
ทำไมลิซ่ามันโหด แล้วกลับมาแข่งบ้านดิตัวมึงโหดอ่ะ
ไม่เอาไอ้เหี้ย
มึงตอบไวไปเปล่า
แล้วมึงเบรกไง
อะไรนะอีกตี้ stream อยู่พี่ข้างหน้าพี่อ่ะอ้าว
มาแล้วเอาแล้ว
แล้วเฮียวิ่งกลับ
ปะทะกันแล้วไอ้สัส ไปไหนสวย
ว่าพี่กูโดนทิ่มตายชัวร์
ลง
เอ๊ะแต่ถ้าเราไม่ได้เราเองเดิน
เฮ้ยมันลงลงน้ำ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวห้อยหลังให้
ลงน้ำไปแล้วดิ
ลงน้ำไปแล้วไงอ่ะมันก็ตายไงถ้ามันลงน้ำอ่ะ
อยู่ไงดิ
เดียว
น็อกน็อก เฮ้ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โหดจ้า
หมดปะ
ไม่หมดซ้ำกลับละ
ไม่สามสาม
วงมาละ
ฝั่งมิลิมันเงียบมากเลยเนี่ยเหมือน
ใครเขาเอารถไปไปตรงก็
ไปแล้ววงมาแล้ว
ไม่มีคนเลย
หงงานแล้วไปก็แรงนะ
โคตรเงียบเลย
no เก้าสิบไม่ I don't know
น็อกตรงนี้ไปหวานอย่างเดียวนะ
ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ผมเล่นความหมายเท่านั้นไม่มี
เฮ้ยใครก็ได้ขับรถมาหน่อย
วิ่งเลยเลยยาว
มีที่ไหน
บัสเอารถไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
หืมไม่มีรถจี๊ปยังอยู่
ตะบัส
ไม่รู้อยู่ไหน
ขับเป้
ถึงได้
อะไรอ
รีบออก
ก็ได้มารับหน่อย
อ่ะเดี๋ยวขับเดี๋ยวขับไปรับ
รับอะไรวิ่งมาดิให้ตาบัสขับไปรับไป
กูวิ่งอยู่วิ่งไม่ทัน
ตาบัสขับไปรับหน่อย
รถจี๊ปอยู่ที่เดิม
มึงจะโยกทำไม
ไม่โยกกูโดนเนี่ย
โอ้กูเข้าใจแล้วโยกทำไม อ๋อเพื่อนไอเวน
เฮ้ยเข่าซ้ายนี่หว่าไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้ายโหอยู่ฝั่งซ้าย
เล่นเข่าซ้ายนี้ตะบาสซ้ายมือซ้ายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย แตกดูทรง
โยกด้วยโยกด้วย
มีคนนะ
พื้นที่เล่นโคตรน้อยอ่ะ
ผมขับวนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยคนแม่งไม่เจอเลย
มาเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยพื้นที่เยอะแยะ
เออเออรอด้วยรอด้วย
ตายวงอีก
ไม่เป็นไปตายกัน
อยู่ในมิลลิกันเหรอวะเออเอ้ยมีไอ้หน้ามิลลิมีคันนึง
เออ
โก้ เป็นปฏิบัติปฏิบัติเพื่อน
ไอ้แก๊งไอ้แก๊งที่ฆ่าพี่ไอ้แก๊ง
เอาไม่ใช่เพื่อนยิง
ไหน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 
เนี้ย
ตรงไหน
มันขับไปแล้วนะกำลังขึ้นบนเขา
น้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมด
โอ้โหไอ้แก๊งนั้นก็ไม่รอเราเลย
ไอ้นี่มันขับมาเก็บ airdrop
ข้างหลังดิข้างหลัง
บอกปะ
แล้ว
โอ้
ไอ้ดีตรงนั้นมีคน
เห็นละ
อ่าตาย
นึงเจ็บแล้วหลังต้นไม้ตรงเนี้ย
โหเยอะอะ
โอ้โหสัตว์แม่งอยู่แถวนี้
ไอ้นี่มึงเอามึงเอาสักทางหนึ่งมึงเอาตรงไหน
ตบตบตบหลังตบหลังนี่
ตรงที่กู mark อะมันเจ็บแล้ว
เฮ้ยซ้ายซ้ายมีซ้ายมีหมู่บ้านมีไอ้เอิร์ธยิงดิ
โอ้ยตรงไหนกูไม่เห็น
น็อกน็อกน็อก
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ระหว่างผลให้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เห็นมีใครสัก
เก็บของก่อนด้วยความไว
ดีดีดีล็อกให้หน่อย
แต่บ้าขับไปเล่นหลังมันได้นะ mark เหลืองอะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่น้ำมันหมด
แล้วใครก็ได้ขับไปเล่น mark เหลืองมันได้ยิงได้หมดเลย
มันอยู่ต้นไม้นี้ปะไม่ชัวร์
น็อกหนึ่ง
เห็นบ้าที่ยิงอะ
วิ่งขึ้นต้นบน
ไอ้เหี้ยไม่ได้คิว
ด้านหน้ากูก็มี
แม่งล้าน
เอ้ยหวันซบหวันซบ ไปหวัน ไม่ ไม่
รอดแล้วนี่
และกูไป
ไอ้เหี้ยไม่ทันเลยสัส
กูซูมมาเห็นแต่ดินเมื่อกี้ ไม่งกูดักสะพานตั้งนานฆ่าหนึ่งตัวแล้วกูก็มาตายอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยโอ้ย
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
อุ้ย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 ข้างหลังยิง
แป๊บนึงแป๊บนึง
น็อกน็อกน็อก
หมดหมดหมด
ไหว
นะเขาเนี้ยยิงผมมา อยู่ไหนแล้วไม่รู้ ไหนวะ มาโผล่มา
ต้นไม้เหรอ
ใช่
เหลือสามคนนะ ชุบก่อนได้นะ
ไปวิ่งอยู่นอกวงตรง
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
mark ตรง mark อยู่มองอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมได้อยู่วิ่งเข้าวง
ไหนวะ
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ตัวหนึ่ง มาผมพี่โก้ยิงก่อน เห็นไหม
อ่ะตายวงไปละเหลือสองคนละ
ตาย
ไม่เคยกินไก่สองตาติดเลยเรา
อ่ะเหลือตัวคนเดียวละไอ้เหี้ยคนที่ยิงมึงมันตายปะ นี่จบเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ตาย ตัวนัดเดียวตาย
อะไรเนี่ย I meet you skill in tournament โอ้ย thank you bro
เดี๋ยวพาขนมปังไปทำหมันก่อนนะทุกคน
ตาเหี่ยวกูไปตาเหี่ยวตอนไหนวะ แต่จะไม่ได้ยิงใครเลยตาเหี่ยว
เออเคลียร์โพเสร็จก็ไม่ได้ยิงใครเหมือนกัน
เหี้ยกูก็เพิ่งมาได้ยิงเนี่ยตรงสะพานกูก็ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันกดนานจังวะก็จะไปหน้าล็อบบี้เนี่ย